อาหารมื้อเย็นของเราค่ะ คือดีมากค่ะ ทางร้านเตรียมพร้อมเรียบร้อยเสร็จสรรพมาถึงรับประทานได้เลยค่ะ
เตรียมไปแล้ว เตรียมแล้วเรียบร้อยเสร็จสรรพ ไหนเราไปนั่งตรงไหนป้า เรานั่งตรงไหนกัน นั่งนี่นะ วันนี้เขาเตรียมพร้อม ของเราสิ ของเรา อุ้ยดูปลา ปลาเป็นตัว
ไม่เป็นไร มีน้ำไม่เย็นเอานะ
มีน้ำไม่เย็น น้ำเย็น เดี๋ยวน้ำเย็น เดี๋ยวไปโต๊ะหมุนได้ โต๊ะหมุนได้